ครั้นจะมาตำหนิศาลเสียอย่างเดียวว่าศาลยุติธรรมก็ตามศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตามศาลปกครองก็ตามศาลรัฐธรรมนูญก็ตามนะครับจะตำหนิฝั่งนี้สักทีเดียวฝั่งนี้ฝ่ายเดียวก็ ไม่ถนัดนักเพราะอะไรครับ โดยเฉพาะกรณีการทุจริตการปฏิบัติหน้าที่มิชอบเนี่ยโอกาสจะขึ้นศาลยุติธรรมเนี่ยให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ตามหรือให้ศาลยุติธรรมคือศาลอาญา ชั้นต้นนี่ก็ตามได้ทำการพิพากษาคดีน้อยมาก มันไม่ขึ้นมาถึงศาลสักทีศาลเองผมคิดว่าศาลเองนะคงจะนั่งคอยอยู่เหมือนกันเมื่อไหร่สำนวนคดีจะมา เมื่อไหร่สำนวนคดีจะมาจะเชือดให้ดูจะเชือดให้ดู แต่ท่านผู้ชมครับผมสังเกตดูนะ สองสามเรื่องที่ว่ามานี้นะขึ้นศาลไปนี่นะครับศาลก็ไม่เคยให้พวกเราผิดหวังเหมือนกันนะ ขึ้นไปศาลเนี่ยนะครับศาลไม่ค่อยให้พวกเราผิดหวังเหมือนกันนะ เรามักจะสมหวังอยู่พอสมควรทีเดียว ไม่ว่ากรณีคุณรักเกียรติกับที่ปรึกษา ไม่ว่ากรณีคดีปปช.ขึ้นเงินเดือนตัวเอง แต่ไอ้หลายคดีเนี่ยมันยังไม่ขึ้นไปถึงศาลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงอยากจะฝันเหมือนกันใช่ไหมครับท่านผู้ชมก็อยากฝันเหมือนกันว่าทำอย่างไรลู่ทางของการนำสำนวนคดีของพวกทุจริตพวกคอร์รัปชันจึงจะมีโอกาสนำขึ้นสู่ศาลได้โดยง่ายได้โดยเร็วได้โดยสะดวกลู่ทางนี้มันเป็นลู่ทางที่จำเป็นจะต้องบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญหรือไม่ จำเป็นจะต้องเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญหรือไม่ และการเขียนและบัญญัติอยู่ในรัฐธรรมนูญในเกี่ยวกับลู่ทางต่างๆที่จะนำนักการเมืองก็ตามนำข้าราชการก็ตามขึ้นสู่ศาลเพื่อตัดสินพิพากษาคดีนี่นะครับ ควรจะเขียนให้สอดคล้องและเหมาะสมมีความจำเป็นจดแจ้งให้ชัดเจนแล้วก็สะดวกต่อการใช้งานหรือไม่ ถ้ายังเขียนให้ยุ่งยากให้ 50,000 ชื่อให้ผู้แทนราษฎรเป็นผู้ร้องขึ้นมาส่งปปช.ให้ผู้แทนราษฎรอภิปรายไว้วางใจมันยุ่งยากให้การที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตของข้าราชการก็ช่างยากเหลือเกินต้องไปผ่านปปช.ถ้าไม่มีการกล่าวโทษร้องทุกข์ก็จะทำไม่ได้ต่ออะไรอย่างนี้นะถ้าไม่ปรับปรุงแก้ไขกระบวนต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ระบบต่างๆทั้งหมดเหล่านี้และขั้นตอนต่างๆทั้งหมดเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่า ก็จะทำให้แก้ไขปัญหาที่มีอยู่ของชาติในการแก้ไขปัญหาวิกฤตว่าในเรื่องการทุจริตและคอร์รัปชันกันไม่ได้เช่นกัน ท้ายที่สุดต่อไปก็คือสำนวนจะขึ้นสู่ศาลก็ยากอีกเหมือนกันเหมือนเดิม ท่านผู้ชมครับแม้แต่กรณีการที่จะนำขึ้นศาลปกครองก็ตาม ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเท่าไหร่นะ ทั้งที่โดยหลักแล้วนะครับในการเขียนขอบเขตอำนาจของศาลปกครองก็ตามหรือผู้เสียหายที่จะยื่นเรื่องสู่ศาลปกครองก็ตามก็ทำได้โดยง่ายพอสมควรก็ตามแต่ก็ยังมีข้อสลับซับซ้อนอยู่ไม่น้อย ด้วยเหตุนี้นะครับผมจึงมีความเห็นว่าในรัฐธรรมนูญที่จะยกร่างนี้นะครับส่วนบทบาทความเชื่อมต่อการถ่วงดุลระหว่างอำนาจศาลอำนาจตุลาการ ที่จะมีต่อการควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน ของรัฐบาลที่จะมีต่อการกำกับควบคุมตรวจสอบการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติด้วยศาลเนี่ยจะต้องควบคุมตัวนี้ด้วยครับถ้าไม่งั้นถ้าปล่อยปละละเลยให้อำนาจนิติบัญญัติเนี่ยนะครับทำตัวเหลวไหลไร้ประสิทธิภาพและก็ล้มเหลวต่อไปอีกจนกระทั่งก่อให้เกิดการบริหารราชการแผ่นดินที่ทุจริตต่อไปอีกมันก็คุมกันไม่ได้ละ อำนาจการถ่วงดุลของศาลเนี่ยนะครับต้องมีประสิทธิภาพอย่างเพียงพอต่อการที่จะกำกับตรวจสอบสิ่งเหล่านี้ และต้องเป็นอำนาจและเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐอย่างหนึ่งที่จะต้องช่วยจัดการกับการบริหารที่เหลวไหล ให้ได้ ถ้าศาล นะครับสามารถช่วยแก้ไขปัญหาส่วนนี้ได้ วิกฤตทางการเมืองอาจไม่เกิดขึ้นก็ได้ ท่านผู้ชมครับ ถอยหลังไป3 ปี 4 ปีที่ผ่านมา ของศาล นี่นะครับสามารถเยียวยาแก้ไขปัญหาวิกฤตได้ตั้งหลายเรื่องที่ผ่านมา การฉีกรัฐธรรมนูญนี่ก็ได้การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีซุก คุณ thaksin ถ้าหากเสียง8-7 และ7 กลับข้างกัน อะไรจะเกิดขึ้น มันเป็นคำวินิจฉัยของศาล ร้อยตลอดและคนก็รังเกียจศาลรัฐธรรมนูญมาตลอด นี้มีข้อถกเถียงกันมากมายและคงจะต้องเป็นบทเรียนเป็นข้อศึกษาทางนิติศาสตร์กันอีกต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน เห็นไหมครับ แม้แต่กรณี สองที่พวกผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภายื่นคำร้องไป รัฐธรรมนูญตอนที่ยังอยู่ตอนรัฐธรรมนูญยังอยู่ตอนนั้น ผมสวพวกรักษาการพวกนี้ไม่มีอำนาจ แต่บททุกอย่างทุกเรื่องให้พวกผมรักษาได้เอ้า คือเรื่อง การเขียนรัฐธรรมนูญที่ทำให้ต้องตีความทำให้ต้องวินิจฉัยว่าไอ้พวกสว ทำหน้าที่ได้เฉพาะสวรักษาการเซ็นชื่อได้ไหมลงนามยื่นคำร้องเนี่ยได้ไหม ไอ้กันไปคนละทิศ มันกลายเป็นรัฐธรรมนูญที่ต้องตีความ และถ้าเกิดศาล วินิจฉัยกรณีที่พวกผมสวตอนนั้นยื่นกรณีคุณ thaksin ซุกหุ้นรอบสองกรณีชินขอบ กรณีเทมาเซกกรณีเอ็มพันริชกรณีไอ้เกาะบ้าบอนั่นนะ และการวินิจฉัยนั้นปรากฏเป็นประโยชน์ต่อชาติต่อบ้านเมืองและเป็นการวินิจฉัยที่ พี่น้องประชาชนก็สามารถแก้ไขปัญหาได้วิกฤตทางการเมืองก็แก้ไขปัญหาได้วินิจฉัยจะแบบตรงไปตรงมาจนวัน ท้ายเป็นยังไงครับเนี่ยการซุกหุ้นรอบสองมันก็ซุกหุ้นจริงๆ แต่ไม่ได้ พวกยื่น